ผมออกเดินทางจากนครศรีธรรมราชเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ในดินแดนภาคเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอีกเพียงไม่กี่วันพวกเราก็เข้าสู่ปี 2569 ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นแค่อยากไปชมบรรยากาศรับลมหนาวพร้อมเขาดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ แม้ว่าช่วงนั้นผู้คนทั่วทุกสารทิศจะมายังจังหวัดแห่งนี้ก็ตาม เราออกเดินทางมาตั้งแต่เวลา2 ทุ่มกว่าๆ และก็พักอยู่เป็นระยะ เช้ามาค่อยจอดแวะหาอะไรรองท้องไปก่อน ก่อนที่จะเดินทางต่อเพื่อไม่ให้เสียเวลามากนัก
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ปั๊มปตทแถวสุพรรณหลายชั่วโมงนะผมออกมาจาก นครศรีธรรมราชนะครับ ประมาณ2 ทุ่มนะประมาณ2 ทุ่มแล้ว แล้วก็มานอนพักแถวประจวบ2 ชั่วโมงนะครับ ขับมาจากประจวบจนถึงสุพรรณเนี่ยหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ขับมาไม่เร็วนะใช้ความเร็วประมาณสัก90บางทีก็100นะครับ แต่หลักๆก็ประมาณ90ถึง100แวะทานข้าว แวะเติมพลังงานก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเรียบร้อยเสร็จเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับ
ทุกการเดินทางมักจะมีช่วงเวลาดีๆอยู่เสมอ แม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรามากนัก ผมแวะทานข้าวที่ปั๊มแถวจังหวัดสุพรรณ เมื่อเดินทางมาได้สักพัก ผมปวดท้องและอยากเข้าห้องน้ำ และก็ได้จอดแวะจุดพักรถหมวดทางหลวงของแม่พริกในตัวจังหวัดตาก สถานที่นั้นมีคล้ายกับสวนสัตว์เล็กๆให้เราได้ชมกัน เพื่อผ่อนคลายจากการเดินทาง และได้เห็นมุมน่ารักของสัตว์ต่างๆ ก็ไม่คิดว่าการแวะจอดพักในครั้งนี้ นั้นจะทำให้เห็นสัตว์ใกล้ขนาดนี้ ถือว่าแปลกและอีกที่หนึ่งสำหรับผม โดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ตามจุดพักหมวดทางหลวงกัน นี่ก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่เพิ่มขึ้นไปอีกวัน เราออกเดินทางแล้วเรามักจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอยู่บ่อยครั้ง ทั้งผู้คน สังคม และบรรยากาศรอบๆตัวเรา คืนนี้เราได้พักกันที่จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรานั้นไม่ได้จองไว้ เราคิดแค่ว่าคืนแรกค่ำไหนก็ไม่ไหว ก็ค่อยหาที่พักเอาข้างหน้าก็แล้วกัน ที่พักคืนนี้ชื่อว่าชมนาโฮมสเตย์ เป็นที่พักแรกที่เราไม่ได้ตั้งใจจะพักตั้งแต่แรก แต่บรรยากาศที่นี่ทำให้เรานั้นประทับใจ เจ้าของเป็นคนอัธยาศัยดี ครั้งหน้าจะ list ไว้เป็นที่แรกเลย ถ้าได้มาจังหวัดลำปางอีกครั้ง
ตอนเทศกาลน่ะ ลงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นถนนแคบในหมู่บ้านสวนทางเชียงใหม่ขึ้นมาทางลำปางขึ้นมา เราไม่มีที่จอดรถขึ้นได้เลยถ้าทางนี้ก็จะเขาหน่อย แต่ก็ประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะ ว่าแม่กำปองมันอยู่อีกฟากเขานี่เอง ใกล้ๆ มีคนถามมาเยอะว่า30บ้างไหมแล้วก็ปฏิเสธว่าห้องเต็มแล้วเต็มแล้ว เพิ่งมาแคนเซิลเมื่อเย็น
เมื่อพวกเรานั่งคุยกันไปสักพัก ก็ได้รู้ว่าเขยบ้านนี้ก็เป็นคนใต้เหมือนกัน เป็นความบังเอิญที่ทำให้เราสนิทกับเจ้าของที่พักไปโดยปริยาย ที่ชมนาโฮมสเตย์แห่งนี้ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ไม่ไกลนัก และไม่ห่างจากแม่กำปองก็ไม่เท่าไหร่ แค่30กว่ากิโล ซึ่งเป็นที่หมายจุดแรกของทริปนี้ ผมตื่นเช้ามาพร้อมกับสายหมอกที่เยือกเย็นไปถึงกระดูก ลมหนาวของที่นี่ทำให้ผมนั้นสั่นไปทั้งตัว แต่ผมก็ชอบเพราะนานๆครั้งจะได้สัมผัสบรรยากาศดีๆและหนาวเย็นแบบนี้กับเขาบ้าง แสงอาทิตย์ก็สวยไม่แพ้กับสายหมอก อุ่นไอแดดทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นไม่มากก็น้อย พร้อมกับข้าวต้มที่เจ้าของที่พักทำไว้สำหรับเช้านี้ ก่อนที่พวกเรานั้นจะเดินทางกันต่อ
ข้างหลังปลูกไอ้ข้าวโพดเหรอคะ
ค่ะข้าวโพด
ก่อนปลูกข้าวโพดนี่คือปลูกนาไหมคะหรือว่าข้าวโพดตลอดเลยตรงนี้
ไอ้ปลูกข้าวโพดแล้วก็ไอ้ ใส่ข้าวก่อน ใส่ข้าวแล้วมาปลูก
อ๋อ
นา ก็ส่งขายกินด้วย
อืมเป็นข้าวอะไรอะคะ
นี่แม่ก็เพิ่งขาย ข้าวมันเป็นข้าวไอ้ ข้าวหอมมะลิก็มีข้าวเจ้าก็มีข้าวสวยนะ
อืมดีจังเลยเนาะ
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์มากเลย
อืม
และอีกเรื่องที่พวกเราเพิ่งทราบนั้น เจ้าของที่พักที่นี่เขาก็มีการปลูกถั่วแคระที่มีแค่ในภาคเหนือ และขายส่งออกไปต่างประเทศ หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้จากลากันและเดินทางกันต่อ ไปยังอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีลานน้ำพุร้อน ผู้คนส่วนใหญ่เวลามากันมักจะต้องเอาไข่ไก่ไปต้มในบ่อน้ำร้อน และก็เป็นอันซีนของที่นี่อีกด้วย บ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน เป็นแหล่งน้ำพุธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในอุทยานแจ้ซ้อน ในตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่นี่ น้ำพุร้อนผุดออกมาจากใต้ดิน ทำให้อุณหภูมิน้ำร้อนอยู่ราวๆประมาณ 70-80 องศาเซลเซียส โดยบางบ่อนั้นร้อนถึง 100 องศาเซลเซียส เป็นจุดยอดนิยม ต้มไข่ไก่ในบ่อน้ำพุร้อน ใช้ความร้อนจากธรรมชาติ มักเรียกว่าไข่ออนเซ็นแบบไทย ซึ่งสามารถต้มไข่ให้สุกได้นักท่องเที่ยวยังสามารถแช่น้ำพุร้อนแบบผ่อนคลาย มีจุดแช่น้ำร้อนแบบธรรมชาติ และในบางช่วงมีบริการแบบออนเซ็นแบบส่วนตัวในแบบบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม มีไอน้ำลอยเป็นหมอก และเหมาะกับการถ่ายรูป โดยเฉพาะในช่วงเช้า หรือพระอาทิตย์ส่องกับไอน้ำ นอกจากนี้ด้านในก็มีเทศกาลอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมทั้งของฝากน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนอีกด้วย บรรยากาศด้านในผู้คนก็คึกคักกันอย่างมาก บ้างก็มาพักผ่อน บ้างก็มาเที่ยวเล่นน้ำพุร้อนๆกัน บ้างก็นั่งเล่นชมวิวกับครอบครัวในวันหยุดยาว ผมเองก็ใช้เวลากับสถานที่แห่งนี้ไปสักพักใหญ่ ก่อนออกเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ เข้าไปยังหมู่บ้านแม่กำปอง ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ใครๆอยากจะไป ผู้คนคึกคักไม่แพ้บ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนเลย หมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะสำหรับพักผ่อน เดินเล่น คาเฟ่ และสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนแบบเหนือดั้งเดิม
ตอนนี้เราก็อยู่แถวแม่กำปองนะเรามาจากลำปางวันนี้เป็นวันที่31ธันวานะเราจะมาเข้าดาวที่แม่กำปองนะคนเยอะมากวันนี้หิวก็เลยสั่งข้าวซอยแต่วันนี้คนเยอะมากนะโดยปกติแล้วเราไม่ได้มาช่วงเทศกาลนะครับ
สัมผัสบรรยากาศหมู่บ้าน เดินชมถนนไม้เล็กๆ โซนอาหาร ร้านกาแฟ และร้านขายของท้องถิ่น หรือขนมที่ร้านคาเฟ่เล็กๆในหมู่บ้านธรรมชาติ รอบหมู่บ้านเดินขึ้นไปน้ำตกแม่กำปองเพื่อชมธรรมชาติและวิวป่าไม้ที่มีจุดวิวสูง เหมาะสำหรับชมทะเลหมอกในยามเช้า แม่กำปองอยู่ห่างจากเมืองเชียงใหม่ประมาณ 50-60 กิโลเมตร ใช้เวลาในการขับรถประมาณ 1-2 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรบนถนนภูเขาที่คดเคี้ยวและแคบ สามารถเลือกเดินทางด้วยรถส่วนตัว รถตู้รับส่ง หรือรถเช่าได้ แม่กำปองเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างยิ่งใหญ่ ไม่มีแสงสี แต่กลับดึงดูดผู้คนได้อย่างน่าประหลาดใจ ผู้คนเดินทางมาที่นี่เพื่ออยากหลบจังหวะชีวิตที่เร่งรีบ เสียงรถ เสียงงาน และเสียงความกดดันในเมืองใหญ่ เมื่อก้าวเข้าสู่แม่กำปองแล้ว สิ่งแรกที่ได้ยินไม่ใช่เสียงโทรศัพท์ แต่คือเสียงน้ำไหล เสียงลมพัดผ่าน ต้นไม้ และกลิ่นป่าที่ทำให้ลมหายใจช้าลงโดยไม่รู้ตัว บ้านไม้เรียงรายตามไหล่เขา ไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น วิถีชีวิตของชาวบ้านยังคงเรียบง่าย ต้มกาแฟยามเช้า ผิงไฟยามเย็น และใช้ชีวิตไปพร้อมกับธรรมชาติ นี่คือเสน่ห์ที่เงินซื้อไม่ได้ แต่สัมผัสได้จริง แม่กำปองจึงไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นที่พักใจที่ทำให้หลายคนยอมขับรถมาจากสถานที่ไกลๆ แค่เพื่อมานั่งเฉยๆ แล้วรู้สึกว่าได้พักจริงๆ